สามแยก
<laughs>
ปากหวาน
เอาละครับ
โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีน
วันนี้ กลับมาพูดถึงชุดนักเรียนนักศึกษาไทยที่ชาวญี่ปุ่นนะที่เขาเป็นดินแดนโอ้โหมิกสัญญีนะครับแต่ว่าเขาก็เชื่อกันว่าชุดนักศึกษาไทยเซ็กซี่ที่สุดในโลก
ครับ ครับ ใช่
แต่ผมว่าน้องๆที่แต่งตัวแบบที่เราบรรยายภาพไปนะครับว่ามีสั้นเตอติวแตกเลยนะครับ
ครับครับ
คือจะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
เออ
ผมเห็นน้องเดินอยากเข้าไปประคองว่าดูแล้วจะเป็นลมบ่อย
อืม
อ้าวทำไมล่ะฮะ
เพราะว่าชุดมันรัดนะ
ฮะ
หายใจเข้าได้นิดเดียว
อ๋อ
อืมอืม
อยากช่วยแกะ
ออกซิเจนน้อย
อยาก
ครับ
ออกซิเจนน้อยแบบหายใจ ดูเป็นลมบ่อยครับ
อ๋อ
อยากช่วยแกะตลอด
ครับผมเพราะถ้าหายใจแรงเนี่ยเอ่อนมเออไม่ใช่
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หายใจแรงเนี่ย
เออ
หน้าอกจะผายเต็มที่กระดุมจะแตกครับนะ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
เผื่อบางทีกระดุมมันเด้งมายิงคนตรงข้ามด้วยนะฮะ
เป็นอย่างนี้ ใช่ตาบอดเลยอ่ะ
เราก็เลยต้องสังเกตไว้ตลอดจ้องเธอตลอดว่า
ครับครับ
ครับครับ
ใช่
ใครจะเป็นลมล้มไปจะได้เข้าไปเอาแอมโมเนียดมให้ว่างั้น
ประคองก่อน <laughs> เออเออ
จะได้ไปแอลเธอแต่ว่าตอนนี้เรามีดาวเมื่อกี้เปิดเพลงดาวมหาลัยนะเราก็เลยมีดาวมหาลัยมาหนึ่งท่านนะฮะ
ครับครับ มาแล้ว
ซึ่งไม่รู้ว่าเธอแต่งกายยังไงนะครับ
เออ
สวัสดีก่อนเลยนะฮะกับน้องประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวู นิวเคลียร์
อ๋อนิวเคลียร์
นิวเคลียร์
คำบางคำไม่ต้องแปลก็ได้
ไม่ก็เห็น ก็เห็นไอ้ตไอ้ตะภูมิมันเรียกปรมาณูปรมาณู
เออ เออเออเออ
ได
อ๋อ
นิวเคลียร์
้
ฮะ
สวัสดีครับนิวเคลียร์
สวัสดีฮะนิวเฮีย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นิวเคลียร์นะฮะจากวง จี เจ็ด นะฮะ
อ่า
จะว่า
G
จีทเวนตี้
เป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
จีทเวนตี้
จี เจ็ด นั้นมันกลุ่มประเทศ
อ๋อเหรอครับโอ้โห
ครับผม
นิวเคลียร์นี่ก็ถือว่าเป็นลูกในไส้ของผมอีก
เอา
เอาลูก
คนหนึ่ง
กราบสวัสดีพ่อตาด้วยนะฮะผมเนี่ย้นับถือพี่เน็กมานานแล้ว
ในไส้แล้วกราบสดโอ
เดี๋ยวนะพอใครพอใครเป็นลูกผมคุณนับผมเป็นพ่อตาตลอดเลย
แม่
ผมผมก็เลือกผมก็เลือกคน
ไอ้เผือก เดี๋ยวก็แสงเพชรแยงตาหรอก ตาเขียวเลยนะ
เพชรอะไรฮะคือคือเพชรรัสเซียเพชรเมืองกาญอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ตาเขียวเพชรเพชรเพชรจ้า นิวเคลียร์
เหรอคะ
วันนี้ วันนี้คุยเรื่องชุดนักศึกษาฮะนิวเคลียร์ศึกษาอยู่ปีอะไรแล้วครับ
อืม
อยู่ปีสามค่ะ
อ๋อปี
โอ้โห
คณะศิลปกรรมศาสตร์มศว
สาม
โอ้โหเนี่ยมสวนี่เอง
อ๋อนี่อยู่อยู่ใกล้ๆเลย
นี่ต้องถามนิวเคลียร์ก่อนว่าตาเตอเนี่ยหายยัง
ค่ะ
อืมอุ้ย
หายแล้ว
เพราะว่าเพราะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ตาเขาป่วยแล้วครับนะ
เด็กมันโง่เอาอะไรไปล้างตาผิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
ที่
ไม่เออมัน
แล้วก็ตา
ที่แช่ตาผิดปีที่แบบว่าเขาต้องแช่สิบสองชั่วโมงอะค่ะแล้วก็ต้องแช่แล้วห้ามใส่เลยต้องรอให้มันมีกรดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนให้มันกัดกับคอนแทคก่อนถึงจะ
อ๋อ
อ๋
อ๋
ใส่ได้แต่หนูหยิบผิด
อ
อ
ก็เลยเอามาใส่ตาเลยแล้วก็ตาแดง
คือเด็กมัน
ใส่บิ๊กอี
มันไปเอาไอ้ไอยาเม็ดฟูที่ไว้แช่คอนแทคเลนส์น่ะ
ครับ
พอฟูปุ๊บกูโปะเลย
ครับครับ อ๋อ
<laughs> ดีไม่ฟู่ซะตาเกี้ยงเลยนะฮะตาดำ
แล้ว
เออ
หายเลย
แล้วไปออกคอนเสิร์ตตาบวมอย่างกับถูกตบมา
เออ
อ๋อ
เออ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 
ใส่แว่นดำ
ก็เลยต้องใส่แว่นดำขึ้นเวทีแล้วก็ใส่แว่นดำทรงแชร์แม่ชะม้อยด้วยนะ
อ๋อคือ
ว้ายแบบนี้
คือไม่รู้ว่าแว่นหรือกระจกรถทัวร์ใช่ไหม
เออ
ใช่
ครับนะอืม
เออเออบานใหญ่เหลือเกินนะฮะ
ครับ
แว่นใหญ่กับไปล็อกเหล็ก
ครับครับ
อืมอ่ะอ่ะน้องนิวเคลียร์
เออ
เออนิวนิวเคลียร์ถามก่อนว่าใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยนิวเคลียร์ใส่ใส่ไซส์เล็กมากไหม
ก็ เออ
อืมนิวไม่ได้ใส่ยาวมากแต่ก็ไม่ได้ใส่สั้นนะคะ
อ
อืม
กระโปรงนะ
ื ม
เห็น
แล้วก็เสื้อพอดีตัว
เห็นน้องนิวโมเนียนี่ชอบใส่เอ่อ
อืม นิวนิวเคลียร์นิวเคลียร์
นิวเคลียร์ครับ นิวโมเนียนั่นเป็นโรคกามโรคไอ้บ้า
ครับครับครับโอ้
เห็นน้องโทษโทษโทษ
แต่ละชื่อ
เห็นน้องนิวเคลียร์เนี่ยชอบใส่กระโปรงบานเนี่ยเหรอครับ
ครับครับ เออ
ใช่ใส่พีทค่ะจะใส่
เออชอบใส่พีท
ใช่ไหมเออจะเป็นแนวแบบว่าใส่แบบกรอมเท้าหน่อยๆ
ไม่กอมอ่ะไม่กอมก็ปิดแค่หัวเข่าใช่ไหม
กระโปรงยาวๆ ไม่กรอมเหรอฮะ
กอมคืออะไรอะคะ
อ๋อ อ่ามันถึงเลี่ยๆตรงตาตุ่มอะฮะนิวเป็นกระโปรงยาวๆงั้นใช่ไหมเห็นนิวก็ใส่ใส่ออกมาบ่อย
อ๋อ ตอนปีหนึ่งใส่อย่างนั้นนะคะเพราะว่าปีหนึ่งเอกนิวเขาบังคับใส่กระโปรง
อ๋อ
อ๋
ยาวถึงตาตุ่ม
อ๋อ
อ
แล้วก็เสื้อยาวถึงข้อศอก
คือ ปีสองปีสามนี่ต้องเริ่มจนขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เออเออผ้าเริ่มหดเริ่มหดนะฮะ
อืม มีคนบอ
อืม
ไม่สั้นถึง
กว่าเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายนี่ปีหนึ่งนี่ถูกระเบียบรองเท้าขาวใส่ยามยาวกอมขา
ครับ อืมอืม
ส่วนปีสองมันไม่ทะมัดทะแมงแล้วดูว่าเออเดี๋ยวจะไปเกือกกลัวน้องปีหนึ่ง
ใช่ใช่
ครับ
ก็ต้องออกมาถึงใต้หัวเข่านะครับแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงประมาณสองนิ้วสองนิ้ว
อืมอืม อืมอันนี้ปี
อืม
นะครับ
สอง
ถ้าคิดหลักคิดหลังนี้ปีสี่ไม่ชุดว่ายน้ำเลยล่ะครับ
ปีสอง นั่นแหละครับนะครับ
เราก็ใช้ใช้
ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย
ใช้ใช้ไวท์บอร์ดเขียนเป็น body paint เอา
โอ้โหถมดำเอา
ผมกำลังจะบอกเหมือนกันว่าปีสี่นี่มันใส่อย่างนี้แล้วครับเพราะว่ายังไม่มีแฟนสักทีครับ
เออเออ แล้วอย่างเนี้ยเนี่ยคุณฟังชาวฮอตเขาบอกว่าใส่กระโปรงยาวมากแต่บางทีแหวกเกือบถึงเอวเอออย่างเงี้ย
อ๋อ
มี
เขาบอกเขาไม่ผิดนะ
มีในฮอตมี
อ๋อไม่ผิดใช่ไหม
เออเขาบอกเขาก็ไม่ผิดนะฮะ
แต่อยากจะถามนิวเคลียร์ว่าเว็บไซต์ญี่ปุ่นนะสื่อสิ่งพิมพ์อ่าเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่านักชุดนักศึกษาไทยเซ็กซี่ที่สุดในโลกในความคิดเห็นนี้แนวนิวเคลียร์รู้สึกยังไงครับ
อืมอืม ครับ
ก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะแต่ก็ไม่เถียงนะมันจริงอะ
อ
อ
แบบแบบที่เรา
ืม
ืม
เห็นนะมันจริงจริงๆนะแบบหนึ่งคือมันรัดมากรัด
ครับ
เออ
จนแบบจนกระดุมมันจะปริออกมาแล้วอะ
อ
อืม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 
ื ม
แล้วก็สองคือมันสีขาวด้วยไงพี่อะไรที่
โอ
ครับ
มันเป็นสีขาวใช่ไหม
้
ใช่แล้วใส่ชุดชั้นใน shocking pink
เออแล้วก็ตรง
ครับ ชุดชั้นในเนฟสดสดนะฮะ
ครับ เออเออ
เหมือนซื้อสลิมเอามาซ่อนไว้แอบกิน
เอ
ครับครับ
เอาอย่างนี้ระหว่างที่เรากำลังคุยกับนิวเคลียร์เนี่ยบอกคุณผู้ฟังฮอตเก้าหนึ่งห้าเลยว่า
อ ครับครับ อืม
ผมอยากจะรับสักสายเด็กโป๊ที่แบบกล้าให้เหตุผลกับตัวเองหน่อย
เออ
เออไอพวกที่ใส่ สี่ เอส ห้า เอส เนี่ยโทรเข้ามาบอกหน่อย
ชี้แจงหน่อยเราอย่าเราอย่าไปให้โดนโจมตีอย่างเดียว
เออ ครับ
ครับ
เผลอๆไม่แน่ถ้าเกิดเด็กโป๊มีเหตุผลพอผมจะบอกเลยว่าเฮ้ยพวกเราโป๊กันตะพื้ตะพือเว้ย
เออ
ใช่
มันมีเหตุผลเข้าใจได้
เออ ใช่ใช่
ควรควรจะเป็นชุดแห่งชาติกันไปเลยนะครับอ่าอันนี้นิวเคลียร์ก็บอกว่าความรู้สึกก็คือไม่ดีว่างั้น
ครับ ไม่ดีไม่ดี
แล้วทำไมเขาใส่กันแล้วมันไม่ผิดกฎระเบียบมหาวิทยาลัยเหรอครับ
อืม
จริงๆมันมีกฎระเบียบของมันนะแต่ว่า
อืมอืม
อืม
บางมหาลัยเขาคงไม่เคร่งครัดมั้งคะมันก็เลยแบบคนเลยใส่กัน
อื
อ
มากขึ้น
ม
ืม
แล้วผมละงงเหลือเกินใส่สั้นมาแล้วชอบเอาผ้าเช็ดหน้าหรือเอากระเป๋าปิดขาปิดทำไมครับ
ปิดใช่ไหม
เออ
ว่ามีบางคนด่าด้วยนะแบบมองอะไรมองอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองใส่มาให้หน้ามอง
อืม
อ๋
เอง
โอ
อ
้นะ
มีเยอะหนูเคยเห็น
คือคน คือคนก็จะพยายามดูว่าเออมีใครป่วยแล้วจะมีรถวอออกมาปฐมพยาบาลไหมอะไรอย่างงี้
พวกนี้ก็ประหลาด อืมอืมอืมไอ้ผ้าที่ปิดนี่ก็บางทีก็แง้มบ้างเออกระเป๋าที่ปิดก็มี
อ๋อ อ๋อ
หนูเคยใส่ครั้งหนึ่ง
มีเปิดเยอะๆนิดๆ
ครับครับ
ขอเล่า
เออเออ
นี่
ขอเล่าขอ
เออ
สส
เล่า
บางทีนั่งสับขาหลอกสับขาหลอก
ขอเล่า
เออเออ
ตลอดอ๋อพอแล้วใช่ไหมฮะ
อ
ไม่ขอืเล่า
อืม
ม
ว่าเคยใส่
อ๋อ
ครั้งหนึ่ง
น้องนิวเคลียร์เคยใส่เหรอครับ
ไม่ฟังก่อนคือตอนนั้นน่ะ จะต้องเข้ามหาลัยแล้วหนูใส่ชุดนอกมาไงไม่ได้ใส่ชุดนิสิตแล้วอาจารย์ไม่ให้ขึ้นหนู
อ่าอ่า
อืม
ก็เลยโทรให้เพื่อนนะโทรให้เพื่อนเอาชุดมาให้เอาชุดของเพื่อน
อ๋อ อืม
โดยไม่คำนึงถึงขนาดไงตอนนั้น
อ๋
อ๋
แล้วเพื่อนอะตัวเล็ก
อ
อ
กว่าแล้วเขาก็เอามาให้ใส่โอ้โหแล้วแบบกระโปรงสั้นมากแล้วเสื้อแบบเราต้องนั่งค่อมตัวค่ะ
อืม ครับ อืม โอ
โอ
เพราะถ้านั่งแบบตัวตร้งเมื่อไหร่คือมันจะ
้ ยืดตัวตัวแตกเลย
กระดุมจะปริดออกมาใช่
พี่ก็ไม่ได้คำนึงถึงขนาดนะครับแต่ว่ากลัวประเทศชาติจะขาดดุลนะครับ
อืม ครับครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อร้านคาราโอเกะญี่ปุ่นเนี่ยที่ชาวญี่ปุ่นไปใช้บริการเนี่ยเขาให้หญิงไทยแต่งตัวแบบนี้ครับน้องนิวเคลียร์รู้สึกยังไงครับ
เออ อืมอืมอืม
โอ้จริงเหรอ
ใช่ตามตามแถวแถวพวกเอ่อมีชุมชนญี่ปุ่นอยู่เยอะๆเนี่ย
จริงครับ ธนิยงธนิยะสุขุม่วิทอะไรอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ใช อืมอืม
อันนี้คิดรู้สึกยังไง
รู้สึกแย่นะเพราะมันเป็นชุดนักศึกษามันเป็นภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ทั้งประเทศเลยนะพูดถึงอ่ะ
อ๋อ ครับครับ
ผมมีผมมีวิธีการเอาคืนละ
อืมอืม
เอาคืนยังไงครับนะ
ยังไง
ถ้าบาร์ญี่ปุ่นเนี่ยให้เด็กเสิร์ฟเนี่ยใส่ชุดนักศึกษา
อืม
ครับผม
ครับ
ผมขอเรียกร้องให้ร้านลาบเนี่ยเด็กเสิร์ฟใส่ชุดโดเรมอนกันให้หมดเลย เอาให้มัน
โอ้โห
เอาให้มันเสียคนกันไปเลย
ครับ
โอ้มาซะแหววเลย
จริงๆ จริงๆประเทศไทยเรานี่ก็แปลกนะครับนะอย่างตอนที่การ์ตูนโดเรมอนโนบิตะนะครับเราก็ไปห่วงอะไรประเทศมันก็ไม่รู้ชิชิซุกะอาบน้ำแม่ยังทำเบอร์เลยครับ
ครับ อืม เออเออ เออ เออเออไล่เซ็นเซอร์กันเป็นแถบๆนะฮะ
เอ อผมก็งงว่า
แต่ญี่ปุ่นก็แรงนะหนูเคยเห็นมา
อ๋อเป็นเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
เออเออเอออย่างอย่างนิวเคลียร์ก็เคยไปทำงานที่ญี่ปุ่นบ่อย
เป็นยังไงครับ
ใช่เคยไปญี่ปุ่นเคยไปเกาหลีชุดพละญี่ปุ่นแบบเป็นกางเกงขาสั้นแบบสั้นมากสั้นแบบ
อ๋
ครับผมอ๋ออันนั้นคือ
มันมันเหนือกางเกงใน
อ
ชุดนักเรียนของเขาเหรอครับนิวเคลียร์
อยู่แล้วอะ
ชุพละชุพละ
ชุดพละอะค่ะ
อ๋อชุดพละอืม
ชุดพละเลย อ๋อแบบที่เราเห็นในพวกรายการญี่ปุ่นอย่างนั้นอะ
ใช่แบบเป็นเสื้อยืดแบบ เออ
อ่ะ
อืม
ถึงว่า
อ่ะต่อต่อต่อยังไงนะยังไงนิวเคลียร์เล่าพี่จินตนาการ
จริงๆนะเคยเห็น
อืม
ก็คือมันจะเป็นเสื้อยืดใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นกางเกงเกงขาสั้นที่แบบสั้นมากเหมือนในในการ์ตูนอะการ์ตูนญี่ปุ่นอะแล้วก็ใส่ถุงเท้ายาวๆ
อ๋อ
รองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนิวเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ทำไมเขาถึง
พี่โป้งคลางฮือในลำคอทำไมฮะ
เออ จินตนาการพี่ใกล้ใกล้ใกล้ๆอ๋อ
ผมพยายามที่จะอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นเพื่อให้ชาวญี่ปุ่นเข้าใจครับว่านิวเคลียร์พูดอะไร
ผมเดาว่าพี่โป้งสักพักเดี๋ยวจะมามาเห็นเจ้าหน้าที
ไม่อย่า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 
่
โอ้ย
ไอ้นั่นจะเพิ่งเปิดไอ้นั่น
โอ้โห
โอ้
สีสีเสียงผมไม่สั่นขนาดนะครับนะครับ
นะฮะ เออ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 
ครับผมอีคุ ครับอ่ะอ๋อนี่เป็นชุดนักศึกษาที่เล่นวอลเลย์บอลกันอย่างนั้นเลย
เออเออชุด่
ใช
อืม
บางทีเป็นประถมมัธยมด้วยนะที่เขาสั้นกันขนาดนั้นใช่
ค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลยอ่ะ
ไหม อืม
อืม
ครับผม
อืมอืม
อ่ะเพราะฉะนั้นคือเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ควรไปเอาแบบเขาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
เออ
เอาละอย่างน้อยวันนี้ได้ร่วมสนทนาการแล้วเราจะคิดถึงนิวเคลียร์นะ
ครับ
ขอบคุณน้องนิว
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้มีผลผลงานเลยไหมครับน้องนิวเคลียร์ผลงาน
เออเออเออ
อ่าก็มี ซี ทเวนตี้ ค่ะแล้วก็มีซิทคอมเรื่องใหม่
เออเออเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
มหาชนเดอะซีรีส์ทาง
อะไรฮะ
โอ
ช่องสา
้
อ่
ม
ช่องสามนะ
าครับ
ค่ะ
อืมแล้วเราจะคิดถึงนิวเคลียร์ครับขอบคุณนะครับนิวเคลียร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นดาวมหาลัยนะ